สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กันที่ยูนิคอร์นคลินิกอีกแล้วนะคะ วันนี้เบลจะพามาดูนะคะ หลังดูดไขมันเหนียงนะคะ เสร็จ หลังทำทันทีเลยนะคะ อ่า อันนี้นะคะ หลังทำเสร็จทันทีนะคะ เปิดแผลแค่จุดเล็กๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ มีไขมันเยอะๆบริเวณเหนียงนะคะ อยากดูดออกแบบถาวรนะคะ แนะนำเป็นดูดไขมันเหนียงเลย อ่า คุณหมอ จะใช้วิธีการเปิดเข็มเป็นรูเล็กๆนะคะ แล้วก็ดูดบริเวณรอบข้างนะคะ ราคาโปรโมชั่นนี้ดูดไขมันไม่จำกัด ซีซี ด้วย เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ ตอนนี้ยังบวมอยู่เนาะ นี่นะคะ ไม่น่ากลัวเลย เป็นแผลแค่นิดเดียวเองนะคะ แผลแค่จุดเล็กๆนะคะ นิดเดียว หลังทำเสร็จทันทีนะคะ ข้อดีก็คือบวมน้อย ช้ำน้อยนะคะ แล้วก็นำไขมันออกถาวรเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่น เก้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกติ สองหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้คุ้มมากๆก็คือ ดูดไม่จำกัด ซีซี ถ้าน้ำหนักของคุณไม่ขึ้นมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลนะคะ ไขมันบริเวณนี้ ก็จะไม่กลับมาอีกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บไหมเอ่ย ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเนาะ ชิลมากๆ ตอนนี้รู้สึกยังชาๆอยู่ใช่ไหมคะ
ข้างนี้ข้างนี้ลองดู พูดให้หน่อย
อ่า ข้างนี้ฝั่งที่ดูดแล้ว แต่อ่า ฝั่ง ฝั่งที่ดูดแล้วนะคะ ส่วนข้างนี้ยังไม่ได้ดูดเนาะ
แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย
แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย
แผลเล็กนิดเดียว
ใช่ แผลเล็กนิดเดียวนะคะ โปรโมชั่นคุ้มสุดๆเลยช่วงนี้นะคะ ในราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ดูดไขมันเหนียงไม่จำกัด ซีซี เปรียบเทียบให้ดูกันเลยนะคะ ข้างที่ดูดแล้วกับยังไม่ได้ดูดนะคะ
กรอบน่าจะชัดขึ้น
กรอบหน้าจะชัดขึ้นนะคะ หลังทำไขมันจะหายไปเลย หายไปโดยถาวรนะคะ ถ้าน้ำหนักไม่ขึ้นมา สิบถึงยี่สิบ กิโลนะคะ ไขมันบริเวณนั้นก็จะไม่กลับมาอีกนะคะ เห็นไหมคะ เห็นเปิดแผลแค่จุดเล็กๆนะคะ ประมาณ สอง มิลเอง คุณหมอจะฉีดยาชาให้นะคะ ก่อนที่จะเปิดแผล เปิดเข็มเข้าไปดูดไขมันเนาะ จะดูดหมดเลยนะคะ บริเวณกรอบข้างๆของเหนียงนะคะ จะทำให้กรอบหน้าของเราเนี่ยชัดขึ้น
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ จากราคาปกติ สองหมื่นห้าพัน บาท อ่า ให้ดูนะคะ
คลินิกอยู่ที่
คลินิกอยู่ที่โครงการสวนหลวงสแควร์นะคะ จุฬาสิบสอง หลังห้างมาบุญครองนะคะ สังเกตง่ายๆ คืออยู่หน้าร้านน้ำพุเลย อ่า ถ้าใครสนใจนะคะ จองมัดจำ แล้วก็สามารถนะคะ ทักเข้ามาสอบถาม ขอดูรีวิวเพิ่มเติมของทางยูนิคอร์นคลินิกได้เลยนะคะ สำหรับดูดเหนียงเนาะ อันนี้นะคะให้ดูเปรียบเทียบกันนะคะ ข้างที่ดูดแล้วนะคะ กรอบหน้าก็จะชัดขึ้น อันนี้เอาออกโดย ถาวรเลยไขมันบริเวณนี้ดูดไม่จำกัดซีซีด้วยนะคะ อีกข้างนึงก็ยังไม่ได้ดูดเนาะ ให้ดูไขมันไม่ได้ใช่ไหม ดูอ๋อ
ดูก็ได้ดูก็ได้นี่ไง
เดี๋ยวให้ดูนะคะไขมัน
ครั้งเดียวดูก็ดีดู
อ๋อ เดี๋ยวให้ดูไขมันที่ดูดออกมาข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนาะ สดๆใหม่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะขนาดนี้เลยนะคะ คุณหมอดูดให้ไม่จำกัดซีซีเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นนี้คุ้มมากนะคะ หลังทำไปกรอบหน้าชัดขึ้นนะคะ ไขมันหายไปโดยถาวร
บางคนกลัว
บวมน้อยช้ำน้อยด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ไขมันเยอะมากนะคะ เปิดแผลแค่ เปิดแผลแค่บริเวณจุดเดียวเอง นิดเดียวนะคะ ข้างที่ดูดแล้ว ตอนนี้อาจจะบวมอยู่นะคะ แต่ว่าหลังทำไปสักประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะคะ กรอบหน้าก็จะชัดขึ้น สวยขึ้น นี่นะคะ ข้างที่เอ่อยังไม่ได้ดูดนะคะ ข้างที่ยังไม่ได้ดูดนะคะ อีกข้างหนึ่งที่ดูดแล้วนะคะ เปรียบเทียบให้เห็นกันเลยนะคะ เปิดแผลแค่บริเวณจุดเล็กๆนะคะ
กรอบหน้าก็จะชัดขึ้น
กรอบหน้าชัดขึ้นมากเลยค่ะ อันนี้หลังดูดเสร็จทันทีนะคะ หนึ่งข้างนะคะ เปรียบเทียบให้ดูกันนะ แล้วก็อีกข้างนี้นะคะ ข้างที่ยังไม่ได้ดูด ใครสนใจนะคะ ทัก มาจองโปรโมชั่นได้เลยนะคะ คุณหมอรับแค่เดือนละไม่กี่ท่านเท่านั้นนะคะ ในราคาโปรโมชั่น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ จากราคาปกติ สองหมื่นห้าพัน บาทเลย อ่า ชิลมากค่ะ โอเค เห็นไหมคะแผลบริเวณจุดเล็กๆนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่เขาไปดูดอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเคค่ะใครสนใจ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะ อีกหนึ่งเคสนะคะ
อันนี้รอดูดเหนียงเนาะ
อันนี้รอดูดเหนียงนะคะ